ทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้า จ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้าเกิดมาใช้เวรเกิดมาใช้กรรมผู้ยิ่งก็เปลี่ยนไป
อีห่ามึง สวัสดีค่ะน้องอุ้มค่ะ
สวัสดีจ้าน้องอิมจ้า มามาแล้วเสียงแจ้วแจ้วสาวซ้ำน้อยหมอยปวงไหม
โอ้ยอีห่ามึงเอ้ย
อยากพาเอื้อยไปเล่นน้ำคลอง
เล่นน้ำแม่มันติคำแล้ว
เอาคำแล้วตีนี่
เมื่อนี้มาฟังนิทานจากแม่ใหญ่เฮา
เอาอีท่านเลี้ยงไหนอีก
บ่รู้มื่อนี้จังแม่ใหญ่สิเว้าเรื่องใดให้ฟัง
ตีเอิ้นไม่ไงออกมาแน่เปียง
โอ้ยอยากนอนแล้วล่ะ
อย่าแกขี้ดังขี้เดียด
แม่ใหญ่จะไม่นานมา
แม่ไง
มานางถามแม่ใหญ่เว้านิทานให้ฟัง
เออโอ้ ยจะแม่นเด็กป่านนี้สูกับบอนหลับบ่นอนเนาะ ซุ่มหาพี่บ้า
แม่นายแม่นาย
แม่นหนังล่ะ
มื่อนี้เว้านิทานให้ฟังแน่
เว้านิทานจังได้มันเด็กดื่นเที่ยงคืนละอีหลาคือบ่พากันไปนอน
ก็ ก็เว้าคือตั้งทุมือนั่นล่ะ
เออแม่ไงบ่เบาเขานอนบ่หลับ
แม่ตา
จุมาเว้าคือเด็กน้อยปัญญาอ่อนแท้
เอากับบ่ท่านในทวนแหม
โอ้ยแม่กะเฒ่าแก่แล้วเนี่ยเหี่ยวหียาน
เว้ย
หนังงาน
กองเฮ็ดหยังวะ
กองนอนหลับบอกกองตบมุกแน่
เออ
เล่นไปโลดบ่ต้องเคาะก็ได้ดอก
โอ้ย
หลายโพดดอกอันไหนก็บ่พอดามพอดี
โอ
เออ้
ยเป็นจังสีบ่โบดำล่ำชิง
จังสี่ล่ะ แม่นาย
แสะ
โอ้แม่ยาง
เอา มาเป็นหมา
เอ
แม่นายแม่นาย
อ เดือกป่านนี่ละจูคือบ่พากันไปนอนละอีบีกับอีตาบ
บอก ถ้าฟังนิทาน
ห่วยฟังนิทานฉันบอก
จ้า
ว้ายนิทานน่ะมีอยู่เต็มพุ่งแม่ไงผีแม่ไงจีเบ้าจูฟัง
เต็มพุ่งประมาณมีแต่ขี่กระตือกตี
โอ้ยอีนี่ก็ได้ มันบ่แม่นขี่กระตือกนิทานวรรณกรรมพื้น
เว้าสู่ฟัง
เมื่อนี่ที่เว่าเรื่องไหนไม่นาย
บ้านนี่แม่ไง จีเบ้ามหากาบ
อืม
มหากากความรักอมตะ
นั่น
การตามหาความรักของผู้ชายผู้หนึ่งไป
นิทาน
จ้ะ
พบไปพ่อกับแม่ยิ่งแม่ยิ่งนี่ก็บ่แม่นคนเด้ว้าย
เอาเป็นลิงตี
<laughs> มันบ่แม่นลิงนางมโนลา
ฮะมโนราเป็นตัวตั้งไหนแม่นาย
มโนลานี่เป็นผู้หญิงที่สวยสดงดงามมีหาง
เอาสิบ่คือไก่ตอกนี่บอก
โอ้ย ฟังก่อนนี่
คือนกคือนก
มีไงจีเป้าจูฟัง
จ้า
ว่ามา
นางมโนลานี่เป็นผู้หญิงที่สวยสดงดงาม
จ้า
มีรูปกายนี่เป็นมนุษย์
เออ
มีปีกมีหางเป็นนก
ว้ายอัศจรรย์จริงๆเลย
เอิ้นว่านางมโนลา
จ้า
เออมือหนึ่งมโนลาขอพอกับเมียไปอาบน้ำยุทธาอโนดาต
เออไปเที่ยวเนาะ
ฮะชาอนุดาดมันเป็นตะหอนแท้
เพราะแม่นดัด
เป็นหยังจังว่ามันฮอน
เอามันดาดเนาะ
โอ้ยซื้อมันซื้อมัน ไปเล่นน้ำยุทธาอโนดาต เก่ากูหยัง
เป็นจังไหนบัดนี้มันนาย
อีนี่คือคนมาพ่อนี่ล่ะ
เอากูอยากนอนมันเดือก
แม่ยังสิบอกให้ฟังไปอาบน้ำยุทธาอโนดาตเลี้ยว
เบ้า
จ้ะจ้ะ
นี่นายพานนายบุญนี่
จ้า
ไปจับเอานางมโนลา
น่านจับไปต้มสมระบาดนี่
ว่าได้จับไปต้มสม
บอก
จับไปถวายให้แกเวียงแกวัง
นั่นไปถวายว่างใด
เออ
พระศรีทนนี่เป็นเจ้าชาย
เออ
รอบ่
อุ้ยรอหุ่นสูงสลูดตูดปอดยอดขุนพ้นเอียดขนซ้ำแขนแม่นี่
นั่นคือสิไงคักแถนอ
เออ
นั่นละเอิ้นว่าพญาศรีทน
จ้า
เพื่อนได้มาเป็นพ่อพ่อกับนางมโนลาก็เกิดมากันได้บาทนี่
นั่น มากันกับนางมโนรา
มากัดกับนางมโนลา
นั่นโอ้ตาย
มามากันกับนางมโนลา
เออ
จ้า
แม่ยานี่บ่มักนี่แม่ยานี่
ที่สร้างลูกไผ่ตี
อ๋อ
ว้ายสร้างลูกไผ่สิเอามโนลานี่เขากองไฟเผาไฟบึ้มบึ้มตัว
บาด
นั่นเหลียวเผามันกระติดง่ายแล้วเนาะเป็นนก
โหดไล่เนาะ
อือ
พระศรีทนบ่อยู่ไปเดินดงเที่ยวป่า
นั่น
เออ
แม่ยานี่กันแกล้งมโนลา
นั่น
เออ
สิจับมโนลาเผา
นั่น
ว้ายมโนลาบ่ยอมบินไปเมียงไปวัง
โอ้
สีทนกับบ่ยอมนำเมียไป
น้ำไปบังอีก
ไปเบิ่งอีก
ว้าย
สูอยากไปเบิ่งบ่
ยายเขาเป็นหมอลำเก่าตี
ให้แต่มาในเว้ากันคักเลยล่ะ
เออคือสี
แม่สิพาไปเบิ่งของจริงสูอยากเห็นของจริงบ่
ของจริงก็มีติมาใน
มึงเคยเบิ่งบ่หนังซองเจ็ด
เออเคยเบิ่งอยู่
บุพเพสันนิวาสมึงเคยเบิ่งบ่
เคย
กูสิพาสูทะลุกระจกทะลุมิติไปเบิ่งเลย
ปานนั่น
นำกูมาโน่เร็ว
บอกโอ้ยทะลุมีตีว่าฉัน
ก้าวถึงบุพกรรมเบืองประวัติเรื่องมโนลา นั่งเกิด